สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผมวันนี้วันที่ 6 เดือน 4 นะครับช่วงนี้ก็พายุฤดูร้อนนะครับผมนะก็ระวังฝนตกกันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลนะครับในแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะคู่ เรอัลมาดริดนะครับผมพบกับลิเวอร์พูลนะครับเตะเวลา 02:00 นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเรอัลมาดริดกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดทำได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผมนะ11ประตูนะครับใน5นัดหลังสุด ส่วนลิเวอร์พูลนะครับทำได้3 4 5 6ทำได้6ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไปอันดับคะแนนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอยู่ในช่วงแบ่งกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่ม B นะครับผมนะ สำหรับเรอัลมาดริดนะครับผมอยู่อันดับ1ของทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันยังแบ่งกลุ่มอยู่นะครับเดี๋ยวจะไม่แม่นโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเป็นราคาต่อรองนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันข้างในเว็บกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับราคาก็เปิดออกมาที่เสมอนะครับไม่มีใครต่อนะครับก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับ 2.5 นะครับโอเค ทีมเจ้าบ้านไม่มีต่อนะครับ เสมอนะครับราคา แล้วก็สูงต่ำ 2.5 นะครับโอเควิเคราะห์ ก็ผลการคำนวณนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 68% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริดนะครับมีอยู่ 56% ส่วนทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลมีอยู่ 44% นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคย เจอกันนะ โอเคครับสถิติที่เคยเจอกันนะครับในล่าสุดนะครับผมนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดนะครับก็ซัดลิเวอร์ไป 3-1 นะครับผมนะ จากสถิติแล้วนะครับผมนะลิเวอร์พูลไม่ค่อยจะชนะเรอัลมาดริดได้เลยนะครับในยูฟ่านะครับผมนะมีแต่เรอัลมาดริดนะครับชนะได้นะครับผมนะ แล้วก็ชนะขาดด้วยนะครับผมนะโอเคกลับมาที่สูตรของเรานะครับวันนี้นะครับผมมองว่าให้เล่นไปที่เจ้าบ้านนะครับผมนะเรอัลมาดริดนะครับผมว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่1ก็2ประตูนะครับส่วนราคาสูงนะครับผมนะสูงเต็มผมว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนสูงแรกก็มีโอกาสนะครับผมนะถ้าเล่นสดรอราคาได้ครับสูงแรกนะครับส่วน วันนี้นะครับก็เล่นเต็งไปที่เจ้าบ้านเน้นๆเลยนะครับนะใครที่ชอบก็สามารถตามผมได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็สามารถสวนได้เลยนะครับนะใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ได้นะครับผมนะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไลน์ให้จะทักไลน์หรือว่าจะทักเพจมาก็ได้นะครับสะดวกอันไหนก็ทักอันนั้นนะครับผมนะฟรีนะครับผมนะไม่เสียตังค์นะใช้ได้ไม่จำกัดนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ